ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ เลิกงานแล้วครับ 5 โมง เลิกงานมาก็มาเทให้พระครับ เทให้วัด โอ้ <laughs> แจ๋ว เสร็จงานแล้วจอดครับ เลิกงาน 5 โมงเย็น
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
โอ้ หอนแรงครับ ถอยเลย ถอยเลย ถอย ถอย
車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
โอ้ ปูนแตกหมดเลย แจ๋ว โอ้ เนี่ยครับ เลิกงานมาก็แซะกระบะ ติดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่มีหรอกไม่ต้องยกดำหรอก <laughs> นิดเดียว แค่นี้ก็เอาป่ะ แค่นี้ก็แซะป่ะ <laughs> นี่ครับรถดำตอนเย็นมาก็ต้องแบบนี้ครับต้องแซะกระบะครับ แซะทำความสะอาดตอนเช้าวิ่งก็ติดเหมือนเดิมแต่ก็ต้องแซะอย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน เดี๋ยวว่าแซะทำความสะอาดไป
รถชายไม่ต้องเป่าหรอกมั้ง
ขั้น ทำไมอ่ะ
คนอื่น เอาดอมทำไมได้กลับมาเนี่ย เสร็จแล้วเลย ฮะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วมานี่หมอตาลกลับบ้านเหรอ แปลว่าตาลกลับบ้านเนี่ย ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ โอ้ นี่ครับ ไป จอดครับเข้าวินครับผม เข้าวินเรียบร้อยเลย เวลาเลิกงานยามเย็นครับจอดเข้าวินครับ โอ้ยเสียแต่คันนี้เนาะ ไม่มีกันชนนะแต่มีกันชนนี่หล่อเหมือนเขาเลย โอ้ อดใจรอสักครู่ เดี๋ยวก็มีมาใส่แหละครับกันชนไม่ยาก ขับไม่มีกันชนมันโล้นๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับขับรถไม่มีไฟหลังคาเนี่ยเหมือนกับ ได้เททางไหม เททางอ่ะ ทางอ่ะ ทางที่เราเลี้ยวเข้าอ่ะ
ไหนไม่เท
เอาบอกให้ดอมก็เทแล้วก็
เทมั้งไม่รู้เลย โจเทยกคนหนึ่ง แต่ว่าน้องมันเกลียดเขาไปอยู่
บอกให้เททาง4 เที่ยว ได้เทไหม เทหมดรถเลยอ่ะ
โอ้ไปเทหลอกก็ถ่าย
ทางเมื่อกี้นะไม่บอกให้เทปุ๊บคันนี้ไปเขาก็จะกลับรถมาเท ที่บอกให้มานะ
ไปตาชาย
มันไหนอ่ะ
เป่าไหมล่ะทำไมเป่า
นู่นอยู่หน้ารถกรองอยู่หน้ารถ
เอารถตาชายไปเลยเที่ยทิ้งไปเลย
เนี่ย น้ำมันหมดแล้ว <laughs> ไปเราไปถอนก่อนแล้วค่อยไปหรือว่าแบบไหน ไปตอนเช้าก็ได้มั้ง
ตอนเช้ามันเผื่อจะนี่ก็
ใช่ไหมแล้วจะทันไหมล่ะ
หา เอาไปตอนไหน
ฮะ
ตอนไหน
นี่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  ไอ้
ทำไมได้มานี่
หมดเสร็จเรียบร้อย
ฮะไม่คันนี้นะคันเขียวทำไมได้มานี่ ไม่ทำไมได้มา
เขียวดีกว่านะมันนั่ง
หมดแล้ว
คันใหม่
เสร็จแล้วนี่
เฮ้ยเอารถพี่ไปเป่ากองเลย
มันนั่งได้เยอะไง ถ้าพี่โจตัดผมผมก็ว่าจะ
ผมอีก
ตัดผมเร็วเด้อร้านน่ะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเร็วมากพ่อ
อยู่ตลาดน่ะ
ไม่รู้เลย
กูจะชาย
ครับ นี่มาถอนก่อนยังไง อยู่ไหนอีก
มีคนจับไปตัง
ฮะ
รถนี้มันยากจริงๆเลย อยากคือเสียงนะ ทั้งต่อก็ไม่ว่า แต่แกก็ทำให้อยู่บ้าง เกลียดหรอก ซอยมัน
อ่ะเอาเปิดเร็ว เดี๋ยวเอาหาแก้วมา
แกเอาก่อนเดี๋ยว
นี่
จะกินเบียร์เดี๋ยวแกกินเหล้าดิ แกจะกินเบียร์ก่อน
มันเด้งดิลองตุสานมือวะกุญแจนู่นหน่อยนี่ เดี๋ยว นั่นก่อน เย้มันเด้งบ้าหน้าตัว เย้
กุญแจนะ
เดี๋ยวแบบคลิปนี้ครับ bye bye ครับเดี๋ยว ไปเอาเทรลเลอร์ก่อน